ก็สวัสดีนะคะมาพบกับช่องนกอยู่กินวิถีอีสานนะคะมื้อนี้นกก็สิพามาเบิ่งน้ำหมัก อีก อย่างหนึ่งเนาะค่ะที่ว่านกมักไว้เนาะอันนี้ก็ได้อายุประมาณ เดี๋ยวนะคะนกไล่ก่อน เกือบสิบปีค่ะเกือบสิบปีอันนี้เป็นลูกจันนะคะ ลูกจันที่นกมักไว้เนาะค่ะเนาะ ลูกจันนะคะที่นกมักไว้เดี๋ยวมาเบิ้งนะคะนกจะให้เบิ้ง เนี่ยค่ะนี่ นี่ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะคะ มื้อนี้นกก็ สิเอาวุ้นเขาออกจากถังใหญ่เด้อค่ะสิเอาวุ้นเขาออกจากถังใหม่ ถังถังใหญ่เนาะแล้วก็นกสิเอาไปขยาย อันนี้ก็สิเป็นเนี่ยค่ะเดี๋ยวมาเบิ่ง เบิ่งไกลๆค่ะนี่ค่ะ อันนี้สิเป็นวุ้น นี่ค่ะ อันนี้สิเป็นวุ้นลูกจันทน์นะคะวุ้นลูกจันทน์ วุ้นลูกจันทน์นะคะอันเนี้ย อันนี้นกเฮ็ดไว้ก็ประมาณ ถ้านับแล้วนะเดี๋ยวเด้อนกนับก่อน ห้าสี่ ห้าสี่ ห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสิบสี่ สิบ สิบสิบเอ็ดปีค่ะแมนสิบเอ็ดปีเดี๋ยวเด้อค่ะ ห้าสี่ ห้าห้าหกเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสิบสี่ สิบเอ็ดปี เนี่ยค่ะสิบเอ็ดปี อันนี้สิเป็น เอ่อวุ้นของเขาแล้วค่ะเดี๋ยวนกขอใส่มือเลยเนาะเพราะว่านกล้างมือแหละ เนี่ยค่ะ วุ้นของเขามันที่ใสใสแห้งเลยนะคะนี่ อันนี้เป็นวุ้นลูกจันทน์ อันนี้เป็นวุ้นลูกจันทน์ อันนี้อายุก็ สิบสิบเอ็ดปีเนี่ยค่ะ อันนี้สิบเอ็ดปีอันนี้ค่ะวุ้นลูกจันทน์ เนี่ยมันสิคือจังแมงกะพรุนเลยนะคะเนี่ย อันเนี้ยอันนี้วุ้นลูกจันทน์ อันนี้สิบสิบเอ็ดปีเนี่ยค่ะแมนสิบเอ็ดปี นี่ค่ะเดี๋ยวนกก็สีง่ายวุ้นสีง่ายวุ้นของเขาขึ้นไปใส่กระปุกนั้นไว้นะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นวุ้นสั้นแรกเด้อค่ะที่ว่าสิก่อโตขึ้นใหม่ นี่ค่ะ อันเนี้ยเป็นวุ้นชั้นแรก เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นวุ้นชั้นที่หนึ่ง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ้งวุ้น สั้นถัดไปเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็อีกสั้นหนึ่งนะคะนี่ นี่ค่ะ อันนี้ก็อีกหนึ่งชั้นเนี่ยค่ะ นี่ สีออกมาเป็นแผ่นๆยังสีเลยนะคะเนี่ยจะออกมาเป็นแผ่นๆยังสีเลย อันนี้วุ้นลูกจันนะคะวุ้นลูกจันโบราณ ลูกจันโบราณนี่มันสิบ่ใหญ่นะคะถ้าเป็นเป็นจันแบบว่าลูกจันโบราณ จันโบราณมันสิเป็นลูกน้อยๆเดี๋ยวนกสิให้เบิ่งนะคะพอดีนก มันมันสิมีลูกมันอยู่ใต้รางอยู่นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้นกก็สิแยกออกมาไว้เด้อค่ะเพราะว่าถ้าเฮาบ่แยกออกมาไว้เนี่ย น้ำน้ำโตโตที่ว่าเขา เขาเป็นเป็นน้ำเนี่ยค่ะมันสิหมดเพราะว่าวุ้นเนี่ยวุ้นของเขาสิกินน้ำเด้อค่ะแม่น ถ้าเฮาสิเอาวุ้นเนี่ยเฮาก็ต้องแยกแยกตัววุ้นตัวเนี่ยออกมา พอเฮาแยกตัววุ้นออกมาแล้วเฮาก็เอาไปเลี้ยง เลี้ยงด้วยน้ำผึ้งหรือเลี้ยงด้วยน้ำตาล ก็เหมือนขยายแหละค่ะแม่นแต่ว่าเฮา เฮาเอามาปั่นหรือว่าสิเอาไป อ่า เฮ็ดได้หลายประโยชน์ค่ะอันเนี้ย เนี่ยค่ะ นี่อันนี้ก็อีกทางหนึ่งเนี่ยค่ะ อันนี้ลูกจันนะคะเนี่ยวุ้นลูกจันโบราณ หาซี่อันนี้หกหกสิบสี่สิบเอ็ดปีค่ะเนี่ย เนี่ยนกมักไว้สิบเอ็ดปี เนี่ยค่ะ สิบเอ็ดปีนี่ ถ้าเฮาสิเอาน้ำเขานะคะเฮาต้องเอา เฮาต้องเอาโตวุ้นออก น้ำมันจังสีเหลือนะคะแล้วบัดนี้เฮาก็แยกน้ำมาขยาย เฮาก็แยกน้ำมาขยายอีกเทื่อนึง นี่ค่ะเดี๋ยวนกจะให้เบิ่งสั้นนี่อันนี้ก็อีกสั้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็อีกหนึ่งชั้นโอ้ นี่ค่ะอันนี้ก็อีกหนึ่งชั้นนะคะนี่ นี่อันนี้ก็อีกหนึ่งสั้น นี่ เนี่ยค่ะ วุ้นลูกจันทร์นะคะวุ้นลูกจันทร์ ถ้าของเขาเป็นวุ้นแล้วนะคะถ้าว่าเฮาบ่เอาออกจากถังเนี่ย น้ำในถังเนี่ยมันสิหมดทันทีเลยค่ะแม่นเฮาก็สิบ่ได้น้ำเฮาสิบ่ได้น้ำน้ำหมักตัวนี้แม่น เพราะว่าวุ้นของเขาเนี่ยมันสิกินน้ำมันสิกินน้ำแล้วมันสิเฮ็ดให้น้ำน้ำน้ำหมักมันหมดไหมค่ะแม่น ถ้าเฮาสิเอาวุ้นเฮาก็ต้องแยก เฮาต้องแยกวุ้นออกถ้าเฮาสิเอาน้ำนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่ง อันนี้สิเป็นชั้นใต้ล่างเขาค่ะเนี่ย เนี่ยเฮาก็แยกออกมา นี่ค่ะเฮาก็แยกออกมา ถ้าเป็นวุ้นชั้นใต้ล่างเนี่ยมันสิบ่งามเด้ค่ะบ่งามบ่งามก็คือว่าหนึ่ง มันเป็นวุ้นวุ้นที่ว่าติดติดกับลูกจันทน์ แม่มันก็สิมีอ่า อ่าเป็นเศษของลูกจันทน์นำ เนี่ยค่ะ ถ้าเฮาสิเอาวุ้นเขาเฮาก็ต้องเก็บวุ้นออกมา เดี๋ยวนกสิให้เบิ่ง เนี่ยค่ะลูกจันทน์ อันนี้จันโบราณนะคะนี่จันโบราณ แล้วมันสิมีจัน มันสิมีจันใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะแมนแต่ว่ามันก็นกว่ามันคนละพันธุ์เนาะ แต่ว่าพันธุ์นี้ที่นกเอามาเฮ็ดเนี่ยคือว่าเป็นเป็นจันโบราณเนี่ยค่ะจันโบราณกับลักษณะจั่งซี้อันนี้คือว่าจันโบราณ เนี่ยเฮาก็เก็บ นี่ บัดนี้เดี๋ยวเฮาก็เอาน้ำน้ำของเขาตักขึ้นมา แต่ว่าเนี่ยวุ้นวุ้นเนี่ยเฮาสิใส่ถังถังตัวนี้แล้วค่ะแม่น แต่ว่าน้ำนี่เฮาสิเอาขึ้นมาขยายอีกเทื่อนึง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะว่าเฮ็ดแบบไหนเดี๋ยว นี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งค่ะนกสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ ว่ามันต้องใส่อีหยังแน่ คือว่าหนึ่งเฮาก็ อันนี้เฮาสิเฮาสิเลี้ยงวุ้นด้วยน้ำตาลนะคะแม่น ถ้าเฮาสิเอาน้ำเขาเฮาก็ต้องเอาวุ้นวุ้นออกวุ้นออกจากถังแล้วเฮาก็ขยายน้ำนี่ค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ นกสิเฮ็ดให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นวุ้น เขาก็ เอาใส่ในนี่เลย ถังนี้เขาล้างให้สะอาดเลยค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วเราก็เอา อันนี้จะเป็นวุ้น เนี่ยค่ะ วุ้นลูกจันเนี่ยของเขามันสีเป็นมันสีขาวเลยค่ะเนี่ยวุ้นลูกจันนะมันสีขาว มันสีบ่คือวุ้นสมอถ้าวุ้นสมอมันก็จะเป็นสีเข้มอันนี้คือวุ้นลูกจัน วุ้นลูกจันมันก็จะออกขาวๆเป็น เป็นคือจังปุยฝ้ายค่ะแม่จ้ะ แต่ว่าโตที่ว่าติด ติดกะอ่าลูกจันน่ะเนี่ยเศษๆข้างล่างมันเนี่ย มันก็สิเป็นสีสีลูกจัน เนี่ยเห็นไหมเนี่ย สิเป็นสีคือจังปุยฝ้าย นี่ค่ะอันนี้แห้งหนาตึก นี่ค่ะ วุ้นอันนี้เราสามารถปั้นได้เลยค่ะเดี๋ยวมื้อใดว่างๆเดี๋ยวนกสิเอาวุ้นของเขาออกมาปั้น ให้เบิ่งเด้อค่ะแม่น นี่ค่ะอันนี้วุ้นสินิ่มๆเด้อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนกสิซิมให้เบิ่ง กินจั่งซี้ก็กินได้เลยค่ะ ถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวก็คือบ่ต้องใส่น้ำตาลนะคะบ่ต้องใส่น้ำผึ้ง แต่ว่านกมักกินเปรี้ยวก็รสเนี่ยแซ่บ แต่ถ้าว่าคนบ่มักเปรี้ยวหลาย ก็ใส่น้ำผึ้งแล้วก็ใส่น้ำตาลเราก็ปรุงรส นี่ค่ะอันนี้เราก็เลี้ยงวุ้น นี่ค่ะอันนี้เราก็ใส่นี่ อันนี้เราก็เทน้ำหมักลงไปหน่อยนึง นี่ค่ะวันนี้เราก็เอาน้ำตาล น้ำตาลทรายแดงนะคะน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล แล้วเราก็ เอาน้ำ น้ำเปล่าเดี๋ยวนกเอาน้ำเปล่าใส่ อันนี้เราก็น้ำตาลทรายแดงใส่ไปเลยค่ะหนึ่งกิโล นี่ค่ะ เราก็ตามด้วยน้ำสะอาด น้ำสะอาดก็อันนี้มันสิมีลิตรบอกค่ะ เราก็ใส่ไปประมาณสิบลิตรนะคะเราก็ใส่ไปประมาณสิบลิตรเดี๋ยวไปเอาถังน้ำก่อน แล้วก็ใส่น้ำไปใส่น้ำสะอาดน้ำกินเฮานี่แหละค่ะแม่น น้ำกินเฮานี่แหละใส่ไปสิบ สิบลิตร นี่ค่ะมันจะมีลิตรบอกค่ะ มันจะมีลิตรบอกสิบลิตร นี่ค่ะพอได้สิบลิตรแล้ว พอได้สิบลิตรแล้วนะคะเฮาก็คน เอามือเฮาก็ได้ค่ะแม่นเพราะว่าเฮาล้างแล้ว เฮาเฮาเฮ็ดกินเองค่ะเฮาเฮ็ดเป็นแบบว่ากินเองเฮ็ดในครัวเรือน นี่ค่ะเฮาก็คน คนให้น้ำตาลมันละลายค่ะ เนี่ยคนให้น้ำตาลมันละลาย นี่ค่ะ คนให้น้ำตาลมันละลาย อันนี้เฮากินเองเลยค่ะเฮากินเองเฮาก็ใส่มือเฮาเองได้แม่น อันนี้บ่ต้องดราม่าค่ะแม่นเพราะว่าเฮากินเองเฮาเฮ็ดเองเฮาใส่ในครัวเรือนเฮาเอง เฮาก็ ล้างมือล้างหยังเฮาก็เฮ็ดตามนี้เลย นี่ค่ะน้ำตาลละลายแล้วเรียบร้อยบัดนี้เฮาก็ เฮาก็เอานิ้วเฮาเนี่ยแตะซิมเบิ่งค่ะ ถ้ารสชาตินี้เฮามักบ่ถ้าเฮามักเฮาก็ พอดี พอดีเฮาก็ปิดฝา เฮาปิดฝาแบบ บ่ต้องแน่นหลายเด้อค่ะแม่น เพราะว่า อ่ามันสิมีคล้ายๆกับแบบ เหมือน เหมือนน้ำกับน้ำตาลมันสิ อ่าเฮ็ดปฏิกิริยากันเนาะเฮาก็ปิดพอแบบว่างับๆไว้ ประมาณ สามสี่ มื้อเฮาจั่งปิดแน่นค่ะพอปิดแน่นแล้วเฮาก็จั่งมาหมุนออกเทื่อนึงแล้วเฮาก็ปิดแน่นอีกเทื่อนึง นี่เฮาต้องเฮ็ดไปลักษณะจั่งซี้ มันสิเป็นคล้ายๆกับกดอ่ะมันสิดันขึ้นเพราะว่ามันยัง มันยังบ่ได้เป็นน้ำหมักที่แบบว่า อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่านี่เฮาเอาวุ้นเขามาขยายค่ะแม่นแต่ถ้าน้ำมันก็คืออันนี้นกจะให้เบิ่ง น้ำมันก็คือตัวนี้ นี่ค่ะอันนี้น้ำน้ำของเขาก็สีตัวนี้ เนี่ยค่ะอันนี้น้ำของเขา เดี๋ยวน้ำของเขานี่เดี๋ยวนกสิมาเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งนะคะคลิปคลิปแยก อันนี้ก็สิเป็นแบบขยายน้ำมัก แม่นนกสิมาเฮ็ดแบบอีกคลิปหนึ่ง ก็คือขยายน้ำมักอันนี้ก็คือว่าขยายวุ้น แล้วก็ขยายน้ำบ่คือกันค่ะขยายวุ้นก็ขยายน้ำคือสัดส่วนสิบ่คือกันเนาะ อันนี้นกก็มาเฮ็ดให้เบิ่งแบบคร่าวๆนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น อ่าน้ำหมักลูกจันนะคะนี่น้ำหมักลูกจัน นี่ค่ะอันนี้ก็คือน้ำหมักลูกจัน นี่ค่ะอันนี้ส่วนส่วนน้ำที่เหลือเดี๋ยวเราก็จังเอามาขยาย ขยายแล้วเราก็สิ เฮ็ดเป็น เป็นแบบว่า น้ำไวน์ลูกจันก็ได้เฮ็ดเป็นแบบว่าน้ำที่แบบว่า เอ่อ เอนไซม์อีกแบบหนึ่งก็ได้ค่ะมันคือมันเฮ็ดได้หลายแบบนี่ค่ะ อันเนี้ย น้ำหมักลูกจัน อันนี้จะเหลือแต่น้ำของเขาอันนี้ได้สิบเอ็ดปีแล้วค่ะเนี่ยถังเนี่ย ปีห้าสี่ปีตั้งแต่ปีห้าสี่ ปีห้าสี่ปีนี้หกสี่ก็สิบเอ็ดปีนี่ค่ะ สิบเอ็ดปีเนี่ยค่ะสิบเอ็ดปีได้แค่นี้ค่ะสิบเอ็ดปี เพราะว่าพวกนี้คือเขาต้องใส่ ใส่แบบว่าใส่เวลานะคะแมน เนี่ยเวลาเขาสีเฮ็ดเป็นแบบว่าไวน์เลยค่ะเขาก็ต้องเอาน้ำเขามากรอง แล้วเขาขยายอีกเทื่อนึงเพราะว่ามันสิมีเศษของลูกจันเนี่ยค่ะเนี่ยที่ลอยอยู่เป็นเศษของลูกจัน เนี่ยถ้าเขาบ่ คือว่าตอนที่เขาจะขยายน้ำน่ะเขาต้องเอาโตมากรอง แล้วเขาก็จังขยาย จะมีขยายน้ำผึ้งแล้วก็ขยายขยายน้ำตาลแต่นกว่าสิขยายน้ำตาลเนาะ เดี๋ยวจังใดก็คลิปนี้นะคะนกก็ มาเฮ็ดอ่าขยายวุ้นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะจังใดก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวนกสิมาขยายน้ำให้เบิ่ง เนี่ยเวลาเฮาสิเฮ็ดเอ่อไวน์นะคะหรือว่าเฮาจะขยายน้ำเฮาต้องกรองเนี่ยค่ะกรองกรองเอาเศษของลูกจันเนี่ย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 พวกเนี้ยออก เอาออกให้มันเหลือแต่น้ำนี่ค่ะแม่นเฮาก็จังมาเฮ็ดขยายน้ำได้ มันจังสิเป็นน้ำไวน์หรือน้ำเอนไซม์ที่แบบว่าดีอีกเทื่อนึง นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนกก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอันนี้นกก็มาเฮ็ด ขยายวุ้นจันทร์ให้ดูนะคะว่าเฮ็ดแบบใดเนาะ ก็น้ำตาลหนึ่งโลแล้วก็น้ำสิบลิตร แล้วก็วุ้น นี่ค่ะ มันก็สีมีวุ้นลูกจันทร์นะคะเดี๋ยวนก ให้เบิ่ง นี่ค่ะเนี่ย พอเฮาเฮ็ด ออกมาแล้วนะคะพอเฮา เฮาอ่าไอ้นี่ เคลื่อนไว้ยังอ่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงอันนี้ก็ ควรควรลูกจันทร์นะคะนี่ เอาเก็บออกได้เพราะเป็นอย่าง อ่า วุ้นขยายวุ้นนะคะอันนี้ขยายวุ้นเขาต้องเอาวุ้นออกนะคะถ้าเขาสิเอาน้ำแมนถ้าเขาปล่อยวุ้นเขาไว้เนี่ย คือน้ำในถังอะมันสิหมดทันทีเลยนกเลยตัดสินใจว่าเอาวุ้นออกมาแล้วก็มาขยายวุ้นใส่ ใส่ถังถังน้อยไว้จังซี่ ก็วุ้นก็ตามที่เห็นนะคะแล้วก็น้ำสิบลิตรน้ำตาลหนึ่ง อันนี้คือว่าขยายวุ้น เนี่ยค่ะ ขยายวุ้นอันเนี้ย วุ้นลูกจันค่ะอันนี้อายุสิบเอ็ดปีวุ้นลูกจันอายุสิบเอ็ดปี นี่ค่ะ วิธีเฮ็ดก็ตามนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ นกก็เอา มาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวตอนขยาย ขยายน้ำ น้ำลูกจันเดี๋ยวนกสิมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นกก็สวัสดีนะคะ